สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับกอบและช่อง DaraYan Channel กันอีกครั้งนะคะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคมของเพื่อนๆที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ในส่วนของช่องเรานะก็แบ่งวันเกิดตามแบบไทยนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสงสัยเนาะว่าตัวเองเกิดวันไหนยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาสอบถามได้นะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตอบให้นั่นเองนะ ก็อย่างอย่างแรกเลยเอ่อต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะ ถ้าในคลิปนี้แบบเสียงมันจะขึ้นจมูก หรือว่าบางทีอาจจะฟังแบบไม่ค่อยชัดบ้าง หรือว่าแบบเสียงแหบเสียงแห้งบ้างนะคะ ต้องขออภัยด้วยเพราะว่านี่ทางนี้โดนภูมิแพ้เล่นงานอย่างหนักหน่วงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันเนาะ แล้วก็ในเรื่องของฝุ่นด้วยนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกคนแข็งแรงสดใสปลอดภัยนะคะ โอเค อ่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ในส่วนของหน้าไพ่นะคะ พื้น อ่า พื้นชะตาเนาะ ภาพรวมเราได้ทำการเปิดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ตามที่เพื่อนๆได้เห็นภาพอยู่ในตอนนี้เนาะ อ่า ไพ่ที่เพื่อนๆได้นะคะ จะมีเป็นสองไม้ค่ะ ห้าดาบ ราชาเหรียญนะคะ ราชาไม้ เดทนะคะ สิบไม้ ราชินีดาบอัศวินดาบ แปดถ้วย แล้วก็เก้าเหรียญนะคะ อืม ไพ่ดาบมาสามใบด้วยกันเนาะ แล้วก็มี Major Arcana มาหนึ่งใบด้วยกันนะคะ ก็หลักๆเลยอะ เราว่า เดือนนี้ มันเหมือนสิ่งที่เพื่อนๆกำลังรอคอยอยู่อะค่ะ มันถึงจุดสิ้นสุดแล้วแหละ เออ เพราะว่าด้วยความที่แบบไพ่ตัวเพื่อนๆเนี่ยมันเป็นสองไม้เนาะ ก็คือไพ่ของการรอคอยหรืออาจจะหมายถึงในเรื่องของงานก็ได้ หรือ ใครที่กำลังแบบเหมือนรอข่าวรอในบางสิ่งบางอย่างที่ที่รอมาสักพัก เออ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเงินก็ได้เรื่องงานก็ได้นะคะ มันน่าจะมี อืม ข่าวแล้วแหละ คือเหมือนกับคำตอบที่รอมันจะได้แล้วแหละในในช่วงเดือนนี้นะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคำตอบที่เข้ามาแบบรวดเร็ว อ่ะ นะ เอ่อ สิ่งที่เห็นอีกอย่างหนึ่งก็คือมันดูว่า เดือนนี้ค่ะ มันมีเกณฑ์ที่ ด้วยความที่ตัวเราเองเนาะกำลังแบบเหมือนเหมือนอยากอยากหยุดเพื่อที่จะรอคอยในสิ่งที่ที่เราต้องการอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงานเงิน หรือคำตอบใดๆก็ตาม มันอาจจะทำให้คนรอบข้างอะค่ะ เกิดความแบบหงุดหงิด หรือทำให้เขารู้สึกแบบเหมือน เขาเรียกอะไรดีอะ เหมือนไม่ได้ดั่งใจอะ เออ เหมือนแบบทำไมไม่ให้คำตอบสักทีอะไรเงี้ย รออะไรอยู่อะไรเงี้ย ทำไมทำอะไรช้าจังอะไรประมาณเนี้ยได้นะคะ จากไพ่ที่เห็นนะ เพราะว่ามันมีห้าไม้เกิด เออ ขออภัย ห้าดาบเกิดขึ้น แล้วก็มีสิบไม้เนาะ อืม กับบางคนอ่ะเรามีความรู้สึกว่าความพยายามบางอย่างที่ที่เราได้ทำมาสักพักแล้วหรืออาจจะทำมานานแล้วอะมันเหมือน เหมือนโดนขโมยออกไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของผลงานก็ดีหรือชื่อเสียงก็ดีมันทำให้ตัวเพื่อนๆเองค่ะรู้สึกแบบไม่โอเคอ่ะเออต้องบอกอย่างนี้เลยบางคนอยากจะแบบออกจากสถานการณ์นี้ไปเลยหรือบางคนอาจจะหมายถึงการแบบอยากจะออกจากงานที่ทำอยู่ไปเลยก็ได้อืมมันมีแปดถ้วยเกิดขึ้นแล้วก็มีเดทด้วยเนาะ อืม จะบอกว่าไงดี เอ่อ ถ้าตามหน้าไพ่นะ ถ้าตามหน้าไพ่แล้วอะถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านออนไลน์หรืออะไรพวกนี้ค่ะ ถ้าเราเคยทำอยู่เป็นทีมเนาะเออทำอยู่กับกับเพื่อนกับทีมหรือกับใครก็ตามแล้วแล้วเรารู้สึกว่า มันมันไม่ ตอบโจทย์อะเออในสิ่งที่เราต้องการไม่ว่าจะเป็นแบบเอ้ยคนรู้จักเรามากขึ้นหรือแบบได้รายได้ที่ดีขึ้นหรืออะไรประมาณเนี้ยอืมนะ ถ้าอยากจะออกมาทำเองอะ ถามว่าทำได้ไหมมันก็มีโอกาสที่จะทำได้แล้วก็อาจจะแบบเหมือนได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยมากยิ่งขึ้นคือเหมือนแบบเราทำไปแค่ไหนเราก็จะได้เท่านั้นน่ะเออ แต่มันจะ ยากนิดนึงในช่วงเริ่มต้นนั่นแหละอืมมันจะหนักหน่อยมันจะเหนื่อยหน่อยถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่าตัวเองไหวตัวเองโอเค ตัวเองแบบว่ารอได้จะลองก็ได้นะคะถ้าตามหน้าไพ่นะตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวเราไปไปไปดูเพิ่มเติมในเรื่องของงาน ที่แบบจะมาเปิดไพ่แบบว่า support เพิ่มเติมอีกทีนึงนะคะเอ่อ ช่วงนี้ถ้าต้องเดินทางไกล เอ่อในช่วงเวลากลางคืนอืม ให้ระมัดระวังนิดนึงโดยเฉพาะคนที่ขับรถขับลาเองนะคะอย่าขับรถเร็วนะคะแล้วก็ ถ้าต้องไปอยู่ใน ในช่วงแบบถนนหรือช่วงตรงไหนที่มันมืดอ่ะเออดูแบบไฟมันส่องสว่างไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะเป็นที่สายตาเราก็ได้ที่แบบเหมือน เหมือนมันมองไม่ชัดเนาะในเวลาที่แบบมันมืดอะไรอย่างเงี้ยให้ขับให้ช้าลงใจเย็นๆนะคะเอออย่าแบบเร่งรีบอย่าแบบ คืออะไรอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่าก็คุ้นทางมันเป็นทางคุ้นเคยกับแบบ ขับรถกลับบ้านก็ทางนี้ทุกวันอะไรอย่างเงี้ยต่อให้มันมืดก็คงไม่เป็นไรอันนี้อย่าประมาทนะบอกบอกไว้เลยว่าอย่าประมาท คือไพ่มันไม่ได้ขึ้นหรอกว่ามันจะแบบ มันจะ มันจะเกิดอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่แต่มีความรู้สึกว่าระวังไว้ก่อนดีกว่า บางอย่างมันโอเคแหละมันอาจจะมีเหตุบางอย่างเกิดขึ้นเราอาจจะหลบทันหรืออาจจะแบบเบรกทันหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ ทำไมเราต้องทำให้ตัวเองรู้สึกแบบ ตกใจหรือเป็นกังวลหรือต้องแบบไปอยู่ในสถานการณ์แบบนั้นด้วยนึกออกไหมเออดังนั้นระวังไว้ก่อนจะดีที่สุดนะคะแล้วก็ หลายๆคนให้ระมัดระวังในเรื่องของอ่าพวกโรคภูมิแพ้นะคะช่วงนี้เนาะอืมหรือการติดเชื้อจากแบบพวกไวรัสหรือแบคทีเรียที่เรามองไม่เห็นนะคะอันนี้จะแบบว่า ติดเชื้อไวมากนะหรือแบบไปอยู่ในใน สถานที่ที่มันแบบมีความสุ่มเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ยก็ใส่แมสนะคะป้องกันตัวเองไว้ก่อนแล้วก็ดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ บางคนอาจจะมีปัญหาในเรื่องของสุขภาพได้นะเออโรคภัยไข้เจ็บบางอย่างที่มันเคยแอบแฝงมาอะไรอย่างเงี้ยที่มันไม่แสดงอาการเรามองว่าเดือนนี้มันอาจจะมีการแสดงอาการเกิดขึ้นให้เราได้ได้รับได้รู้ได้เห็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ อืม อย่างอื่น ที่เห็น ในตรงนี้ คือบางคนนะอาจจะมีการวางแผนก็ได้นะหรือรอคอยโอกาสที่จะไปแบบ ไปทำอะไรใหม่ๆมันไม่ใช่ไม่ใช่อะไรใหม่ๆด้วยมันเหมือนอยากจะไปโคงานหรืออยากจะไปแบบไปร่วมงานไปทำงานอะไรกับ กับ บุคคลบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นผู้ชายก็ได้นะคะที่เรารู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนที่มีความสามารถมีเงินมีเขาเรียกว่ามีทั้งอำนาจมีทั้งบารมีมีทั้งแบบ power ในเรื่องของเงินอะไรเงี้ย ที่เรารู้สึกว่าถ้าเราไป support เขาหรือได้ไปทำงานร่วมกับเขาแล้วแบบเราจะมีรายรับมากยิ่งขึ้นอ่าหรืออาจจะแบบว่ามีความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ถ้าตามหน้าไพ่แล้วอ่ะไพ่บอกว่าให้ให้ อืมใจเย็นๆอย่าใจร้อนในการที่จะแบบไปตกปากรับคำโดยทันทีหรือว่าแบบเข้าเขาเรียกอะไรนะพุ่งก็ไปหาเขาว่าแบบแบบฉับพลันอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะอาจจะไม่ใช่วิธีที่ถูกต้องนะ คือถ้าตามหน้าไพ่แล้วว่าค่ะมันเหมือนกับมันต้องมีการวางแผนอะหนึ่งสองสามสี่อะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าถ้าเราอยากจะไปร่วมงานกับกับใครสักคนซึ่งเขาแบบเอ่อมีอำนาจมีบารมีมีแบบ โอ้ potential ที่จะแบบเรารู้ว่าถ้าเราได้ได้ได้ไปเป็น partner เขาแล้วเราจะแบบโอเคเลยอะไรเงี้ยอ่ะสมมติง่ายๆเลยสมมติว่าเราอยากจะไปร่วมงานกับ กับอะไรดีเซเว่นอะสมมติเป็นเซเว่นแล้วกัน เราอยากจะเอาสินค้าบางอย่างไปวางขายเงี้ยมันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆเราก็เดินเข้าไปแบบเอ้ยน้องฝากวางขายหน่อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นถูกไหมมันต้องมีมีขั้นตอนมีกระบวนการมีวิธีการหลายๆอย่างอะไรเงี้ยค่ะนะมันมันประมาณเนี้ยเออลักษณะแบบให้เห็นตัวอย่างนะประมาณนี้นะคะอืม กับบางคน อันนี้ไม่ค่อยอยากถ่ายเท่าไหร่ บอกว่าไงดี อันนี้บางคนคนที่เขาเคยเป็นเป็นเป็นเอ่อฝ่ายสนับสนุนหรือเป็น supporter เราอะเออเขาอาจจะ ไม่ได้อยู่ตรงนั้นเพื่อ support เราอีกแล้วอะไรประมาณเนี้ยเอออาจจะเช่นว่ามีเหตุต้องห่างไกลกันหรือมีเหตุให้แบบ เอ่อไม่ได้ติดต่อกันอีกหรือมีเหตุให้ให้ตัวคนคนนั้นแบบต้องไปทำอะไรในที่ห่างไกลอะไรเงี้ยทำให้เราแบบไม่สามารถที่จะแบบว่า ติดต่อเขาได้แล้วก็ไม่สามารถที่จะรับการช่วยเหลือจากคนคนนี้ได้ในช่วงเดือนนี้นะเออประมาณนี้ดีกว่าเออโอเคอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน ในส่วนของไพ่ที่จะมาเปิดเพิ่มเติมดีกว่านะคะในเรื่องต่างๆก็เดี๋ยวจะขอเริ่มจากในเรื่องของการงานกันก่อนนะคะมาดูกันว่าการงานของเพื่อนที่เกิดวันพุธกลางคืนในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ใบแรกเป็นเก้าดาบนะคะอืมใบที่สองเป็นสามไม้เออเนี่ยมันเป็นสองไม้มันเป็นสามไม้มันเหมือนมันรออะไรสักอย่างอยู่เหมือนกันนะที่มันจะแบบมีความเกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษาอะไรอย่างงี้เนาะ ตามมาด้วยราชินีไม้นะคะแล้วก็ตามมาด้วย The Fool คืออ่าถ้าคนที่รอคอยการติดต่อหรือการแบบอยากไปเป็น partner ไปเป็นหุ้นส่วนหรือการแบบได้ไปดีลงานกับคนต่างชาติต่างภาษา มันมันอาจจะมีเหตุให้เราต้องแบบเครียดกังวลก่อนน่ะเออแล้วก็ถ้าถามว่ามันจะได้ contract ได้สัญญาได้อะไรเป็นไปตามนั้นไหมคือ The Fool มันเกิดขึ้นมันเหมือนแบบ ถ้าได้เป็น contract จริงๆมันอาจจะไม่ได้เป็นแบบ permanent นึกออกไหมอาจจะไม่ได้เป็น partner แบบ แบบ ประจำอ่ะมันอาจจะได้แบบโอเคงั้นก็ลองลองแบบทำสัญญากันดูก่อนแบบหนึ่งเดือนสามเดือนคือมันระยะสั้นมากๆค่ะมันอาจจะไม่ใช่ระยะยาวอย่างที่เรา plan เอาไว้อ่ะประมาณนี้เนาะอืม หรือใครที่รอคอยในเรื่องของการเดินทางไกลในเรื่องของการงานเช่นว่าแบบจะได้ไปแบบไปทำงานต่างประเทศไหมหรือได้โครงงานได้แบบเขาเรียกว่าอะไรเดียเหมือนแบบ ต้องต้องไปดีลกับต่างประเทศโดยที่ตัวเราอะต้องมีการเดินทางไปอะค่ะมันน่าจะมีเหตุขลุกขลักบางอย่างทำให้เราเครียดทำให้เรารู้สึกแบบเฟล อืมถามว่าจะได้ไปไหมมันก็มีโอกาสอยู่นะที่จะได้ไปแต่ว่า เอ่อสมมุตินะสมมุติว่ามีโปรเจกต์อยู่สามโปรเจกต์ให้เราแบบ ไม่ใช่ให้เราคือเป็นโปรเจกต์สามโปรเจกต์ที่เราอ่ะมีสิทธิ์จะได้ไปเราอยากไปโปรเจกต์ที่หนึ่งมากสมมติโปรเจกต์ A B C แล้วกันโปรเจกต์ A เนี่ยอยากไปมากเราอาจจะไม่ได้ไป A เราอาจจะได้ไป C อะไรประมาณเนี้ยคือ C เป็นที่ที่เราแบบ ไม่ได้อยากจะไปนักอะไรอย่างเงี้ยเออแต่เขาเลือกให้เราต้องไป C ก็ต้องไปอะไรประมาณเนี้ยเออมันมันจะเป็นความรู้สึกประมาณอย่างนั้นนะคะ นะ โอเคไปดูกันต่อในส่วนของ เอ่อ การเงิน อ่า นิดนึงแล้วกัน ใครที่อยากจะไปร่วมหุ้นนะ แนะนำว่า แนะนำว่าหนึ่ง ทำด้วยตัวเองดีกว่า หรือถ้าจะร่วมหุ้นจริงๆ ให้ร่วมหุ้นเป็นแบบสองคนก็พอ อย่า อย่าไปร่วมหุ้นแบบสาม คือมันก็เหมือนเราทำคนเดียวนึกออกไหม ก็คือเหมือนกับหนึ่งคือบริษัทเรา อีกหนึ่งคือบริษัทคู่ค้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็คือหนึ่งกับสองนึกออกไหม อย่าไปแบบเรากับเพื่อนแล้วมีบริษัทคู่ค้าเนี่ยมันคือสามอ่ะ นึกออกปะ เออ มัน มันไม่ work นะคะ แล้วก็อาจจะแบบมีเหตุให้ผิดอกผิดใจ หรือว่ามีเหตุที่ทำให้เรารู้ว่า อ๋อ เขาไม่ซื่อกับเราอะไรประมาณเนี้ยนะ อืม โอเค อ่ะ ไปดูกันในส่วนของ เอ่อ การเงินนะคะ ภาพรวมการเงินเดือนนี้เป็นยังไง ห้าดาบ เอ้ย เป็น double ห้าดาบ เงินนี้ต้องระวังนะ มี Emperor นะคะ มี The Moon มีสองถ้วย เอ่อ เราว่าคนใกล้ตัวนะ ดูไม่ค่อย ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือนะ อย่างที่บอกไปว่าถ้าใครที่อยากจะไปลงทุนก็ดี หรือว่าไป ไปทำอะไรที่มันเป็นนิติกรรมทางด้านการเงินที่จะต้องมีหุ้นส่วนที่จะต้องแบบเหมือนเราไม่ได้เป็นคนทำเองอ่ะ จะต้องมีคนกลาง อันนี้อาจจะต้องระวังนะคะ ด้วยความที่แบบมีทั้งห้าดาบ มีทั้ง The Moon เกิดขึ้นนะ มีโอกาสสูงเหมือนกันนะ ในเดือนนี้ เออ อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึง โดยเฉพาะใครที่ต้องไปดีลกับคนต่างชาติเนี่ย มี Emperor เกิดขึ้น หนึ่ง ต่างชาติต่างภาษา สอง คนที่เป็นแบบผู้ชายที่มีอายุมากกว่าเรา หรือแบบมี power มากกว่าเราอะ เออ มัน มันดูเป็นอะไรที่ ที่ต้องระวังนิดนึงแล้วกัน เออ เอาเป็นว่าหาข้อมูลดีๆ แล้วก็ เอ่อ ดูให้ดีแล้วกัน เวลาที่เราจะไปดีลงาน ไปดีลอะไรกับใคร โดยเฉพาะในเรื่องของเงินนะคะ แล้วก็ ถ้าไม่ใช่เรื่องประมาณนี้ ไม่ได้มีการลงทุน ไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับการค้าขายเลยนะ เราว่าในเรื่องของเงินน่ะ เอ่อ เดือนนี้คือหนึ่ง อย่าให้ใครยืมเงิน สอง คือถ้าไปคาดหวังในเรื่องของเงิน อย่างที่บอกไปว่าคนที่เคยเป็น supporter เราอะค่ะ โดยเฉพาะถ้าแบบเป็นผู้ชายที่มีอายุมากกว่าเราหรืออะไรเงี้ยนะ มันเป็นช่วงเวลาที่เขาอาจจะไม่สามารถแบบ support เราได้อะ เออ เดือนนี้อาจจะต้องแบบตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ดังนั้นต้องวางแผนดีๆนะคะ ในเรื่องเงินนะ ก็ เอ่อ ตั้งแต่ต้นเดือนเลยเนาะ เออ วางแผนไว้ดีๆ เพราะว่าเดือนนี้มันแบบมีเทศกาลหลาย หลายเทศกาล มีวันหยุด มีโน่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็ด้วยความที่แบบมันเป็นแบบ เอ่อ เดือนที่เป็นสิ้นปีด้วย มันก็อาจจะมีการแบบต้องเฉลิมฉลองโน่นนี่นั่นใช้จ่ายเยอะ ต้องซื้อของของของขวัญอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็อาจจะต้องแบบใช้จ่ายในเรื่องเงินค่อนข้างเยอะ ดังนั้นก็ดูแล manage ในเรื่องการเงินให้ดีๆนะคะ ไปดูกันต่อในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใบแรกเป็นสิบถ้วย ใบที่สองเป็น Justice นะคะ ใบที่สามเป็นสี่ถ้วย และใบที่สี่เป็นเก้าเหรียญ เป็น double เก้าเหรียญ บางคนนะมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะไปรักษาหรอ ถึงแม้ว่าจะรู้ก็ตามว่าตัวเองเป็นอะไร เพราะว่าหนึ่งคือไม่อยากเสียตังค์อะ หรือรู้ว่าถ้าถ้าต้องไปรักษาเนี้ยมันจะต้องเสียเงินเยอะอะไรอย่างเงี้ย มันมันเหมือนแบบเหมือนไม่อยากจะเสียเงินไปกับการดูแลรักษาตัวเองเลยอะ เออ อันนี้ต้อง จะบอกง่ายดีอะคือถ้าสุขภาพเรามันแย่ลงไปเรื่อยๆอะค่ะ มันก็จะไม่มีแรงไม่มีกำลังในการแบบไปทำงานหาเงินนึกออกใช่ไหม แล้วถ้าสุขภาพเรามันแย่ไปเรื่อยๆอะ จากเงินก้อนเล็กๆที่ต้องไปแบบหาหมออาจจะเป็นเงินก้อนใหญ่ขึ้นก็ได้ เออ ในในบางเคสบางคนนะ หรือบางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการที่แบบ อืม ตัดสินใจแล้วที่จะปฏิเสธการรักษา คือเหมือนรักษามาสักระยะแล้ว แล้วรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ดีขึ้น มันก็ทรงๆแบบเนี้ยมาเรื่อยๆ คือรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเหมือนปลงชีวิตแล้วอะไรเงี้ย Justice เกิดขึ้นกับเก้าเหรียญตรงนี้บางคนอาจจะหมายถึงในเรื่องของการเริ่มคิดที่จะทำประกันชีวิต หรือเริ่มที่จะแบบทำแบบพวกพินัยกรรมอ่ะ เออ ก็ได้นะคะ ในเรื่องของแบบ เอ่อ ที่มันมีความเกี่ยวเกี่ยวข้องกับสุขภาพใช่ไหม คือเหมือนแบบว่าเริ่มมีการแบบพูดคุยกับกับครอบครัวแล้วว่าแบบ เออ ถ้ามันมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะ อะไรอย่างเงี้ย ขอแบบสมมุติไม่ไม่ปั๊มนะ ไม่ปั๊มหัวใจนะ ไม่สอดท่อนะ ไม่โน่นนี้นั่น คือมันมันเหมือนเริ่มมีการแบบ เป็นกระบวนการในการที่แบบว่าบอกกล่าวกับคนอื่นในบ้านอะไรเงี้ยค่ะ ในเรื่องของการตัดสินใจว่าแบบ เออ ฉันขอแบบนี้นะ ฉันไม่อยากทรมานนะ อะไรประมาณเนี้ย นะ อืม เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะ ไปดูกันต่อในส่วนของอะไรต่อ โชคลาภ อืม โชคลาภเดือนนี้จะเป็นยังไง ใบแรกเป็น Temperance ใบที่สองเป็น Justice นะคะ ใบที่สามเป็นเด็กถือดาบ และใบที่สี่เป็นอัศวินดาบ ถ้า จะมีโชคจริงๆนะ มันจะเป็นโชคที่เข้ามาแบบปุบปับฉับพลันมาก แบบไม่ทันตั้งตัว แล้วก็เป็นโชคที่ อืม คือนั่นเป็นสายเสี่ยงโชคอะ เรามองว่ามันจะเป็นโชคที่ที่มาจากการแบบซื้อลอตเตอรี่เป็นใบๆ หรือแบบถ้าเป็นออนไลน์ก็ต้องเป็นแพลตฟอร์มที่มันถูกต้องตามกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วก็ อ่า ถ้าไปได้เลขอะไรมาก็ลองกลับหน้ากลับหลัง เอ่อ กลับกลับตัวเลขดูอะ เออ มันอาจจะเป็นเลขที่เราไม่ได้ตั้งใจไม่ได้คาดคิด แต่มันอาจจะนำพาโชคลาภมาให้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่ได้มาในเรื่องของการเสี่ยงโชคตรงนี้เรามองว่า อืม ถ้าใครที่อยู่ในในภาวะที่ต้องแบบไปเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับพวกกับคดีความหรืออะไรอย่างเงี้ย เออ เรามองว่ามันมีโอกาสที่ตัวเพื่อนๆนะคะ จะแบบ อยู่ดีๆก็เหมือนมีคนมาช่วยก็ได้แบบเช่นประมาณแบบอ่าจากตอนแรกที่จะแบบเอาไงดีไกล่เกลี่ยไม่ได้เอออยู่ดีเขาก็แบบอ่ะมามาไกล่เกลี่ยให้มันจบๆไปอะไรประมาณเนี้ยเออประมาณนั้นนะอืม โอเคไปดูกันต่อในเรื่องของความรักนะคะภาพรวมความรักในเดือนนี้จะเป็นอย่างไร ใบแรกเป็น Lovers โอ้โหใบที่สองเป็น อ่าเจ็ดไม้นะคะ ใบที่สามเป็น The Emperor และใบที่สี่เป็น The Tower เหรอ อืม อ่าในส่วนของคนมีคู่ก่อนละกันคนมีคู่คนมีครอบครัวแล้วอะค่ะ มันเหมือน รักกันมากก็ตีกันมากอะนึกออกไหม มันมันดูเป็นอะไรที่แบบ เอ่อด้วยความที่เรารักด้วยความที่เราห่วงใยคนในครอบครัวอะไรเงี้ยจนแบบบางทีมันอาจจะทำให้ตัวเราเองดูเป็นคนที่แบบเข้มงวดหรือเป็นคนที่ชอบควบคุม คือรู้แหละว่าเป็นห่วงรู้แหละว่าแบบด้วยความหวังดีอะไรเงี้ยฉันก็อยากให้เธอทำแบบนี้ไงถ้าเธอทำแบบนี้มันจะดีไงฉันรู้ว่ามันดีอะไรอย่างเงี้ย เออแต่ว่ามันจะกลายเป็นว่าทำให้ครอบครัวค่ะมีความแบบทะเลาะเบาะแว้งกันได้โดยเฉพาะคนที่อ่าสมมุตินะถ้าเป็นคนที่แบบมีมีลูกมีบริวารแล้วอะไรเงี้ยก็อาจจะมีความขัดแย้งกับลูกหรือบริวารได้เพราะเหมือนแบบต่างเจนกันต่างความคิดอะไรเงี้ยมีความขัดแย้งกันหรือแบบตัวเด็กก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมพ่อแม่คุมควบคุมเราจังเลยทำไมชอบแบบ เออห้ามโน่นห้ามนี่ห้ามนั่นอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะทำให้เกิดแบบปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันในครอบครัวได้นะคะ ในส่วนของคนโสดสถานะไม่ชัดเจน ก็ไม่ใช่คนโสดสถานะไม่ชัดเจนคนมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจนก็ให้เรามาระวังในเรื่องของการขัดแย้งไว้ด้วยนะเออมันมันเหมือนมันมีการแบบ เอ่อมีการงัดข้ออะไรกันบางอย่างเกิดขึ้น อืมซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การแบบ คิดทบทวนก็ได้เหมือนแบบเริ่มมีการตัดสินใจว่าฉันจะแบบไปต่อกับไอ้คนนี้มันดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยหรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็ได้นะที่คิดว่าแบบฉันจะไปต่อกับเธอดีไหมเนี่ยเธอเป็นคนแบบนี้แบบอีโก้เยอะจังทำไมชอบควบคุมจังทำไมชอบ control จังอะไรประมาณเนี้ย อืมนะคะ ในส่วนของคนโสดสนิทเหรอเราว่ามันมีเกณฑ์ที่จะได้เจอคนต่างชาติต่างภาษาหรือคนที่มีอายุมากกว่านะคะเข้ามาแต่คนคนนี้อ่ะ ดูเป็นคนที่ชอบแบบควบคุมเราอ่ะเป็นคนแบบอาจจะแบบด้วยความที่เขามีอายุมากกว่าเราไงเขาก็จะแบบว่าฉันอาบน้ำร้อนมาก่อนเธอฉันมีประสบการณ์เธอต้องฟังฉันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้แบบมีเขาเรียกอะไรนะทัศนคติที่อาจจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยอืมนะก็เลยมองว่าน่าจะยังแบบโสดอยู่นะคะแต่มันมันมีเกณฑ์แหละมันมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามานั่นเองนะ อ่ะ ไปดูกันต่อในส่วนของคำแนะนำกันบ้างนะคะ คำแนะนำเราจะใช้จากการ์ดทั้งหมดสองสำรับด้วยกันนะคะ ในการให้คำแนะนำในเดือนนี้ ก็สำรับแรกนะคะที่กำลังจะเปิด อันนี้จะเป็นการ์ดจากการ์ดเพื่อนใจนะคะ ชุดที่สามนะคะ อันนี้เพิ่งได้มาเนาะ ก็เลยอยากจะนำมาเป็น คำแนะนำให้กับเพื่อนๆนะคะ และใบที่เพื่อนๆได้นะคะ ก็เป็นความทุกข์ไม่ใช่ความลับนะคะ เออ อ่ะ มาดูกันว่าใบนี้มาบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ความทุกข์ไม่ใช่ความลับ ความทุกข์เป็นเรื่องส่วนตัว แต่อาจไม่ใช่ความลับที่เราต้องแบกไว้เพียงลำพัง การมองหาพื้นที่ปลอดภัย ผู้รับฟัง หรือความช่วยเหลือที่ใช่ ไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่คือเครื่องหมายของปัญญา และความองอาจกล้าหาญที่จะทบทวน ดูแล และป้องปกป้องตนเอง ไม่เป็นไร ถ้ายังไม่พบคนที่ปลอดภัย ไม่รู้จะเริ่มอย่างไร หรือยังพูดไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ขอให้จำไว้เสมอว่า เราไม่จำเป็นต้องอยู่กับความเจ็บปวดนี้โดยลำพัง อืม ก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ อ่ะ มาดูคำแนะนำจากการ์ดสำรับที่สองนะคะ อันนี้จะมาจากพันตาออราเคิลเนาะ มาดูกันว่าพันตาออราเคิลมีอะไรอยากจะแนะนำเพื่อนๆในเดือนนี้นะคะ โอ้ แล้วใบที่เพื่อนๆได้นะคะเป็นใบนี้นะ สูญเสีย อืม มาดูกันว่าสูญเสียมาบอกอะไรเพื่อนๆนะคะ ความรักนะคนโสด เขาบอกว่าคนที่คุยกันอยู่ทุกวันอยู่ๆก็หายไปดื้อๆนะ อืม บางคนก็ อาจจะแบบด้วยความที่ทัศนคติไม่ตรงกันใช่ไหมบางช่วงก็อาจจะแบบอยู่ดีก็หายอะไรไม่ตอบอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ นะคะ ในส่วนของคนมีคู่นะ เขาบอกว่าให้เอาใจใส่กันให้มากๆก่อนจะสายเกินแก้นะคะ ก็ ดูแลจิตใจกันให้ดีเนาะ อืม นึกถึงใจเขาใจเรานะคะ งานนะ เขาบอกว่าเหมือนทำไปวันๆแบบไร้วิญญาณ เพราะหมดกำลังใจไปนานแล้ว เออ อย่างบางคนอย่างที่บอกไปว่ามันเหมือนแบบทำมาตั้งนานแต่โดนแบบเขาเรียกอะไรนะ โดนแย่งผลงาน โดน โดนแบบว่าเคลมชื่อเสียงไป เราก็รู้สึกเฟล รู้สึกหมดกำลังใจใช่ไหม อืม ไม่เป็นไรนะ กดก่อนนะ เป็นกำลังใจให้นะคะ การเงินนะคะ บอกว่าช่วงนี้มีแต่หมด มีแต่หมดกับหมดนะ เออ รายจ่ายบานปลาย และเป็นรายจ่ายที่ไม่ได้คาดการเอาไว้ อืม ก็ manage ในเรื่องของการเงินให้ดีๆนะคะ สุขภาพนะคะ เขาบอกว่ามีเกณฑ์ป่วยหนักถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อนะ เออ ก็ ดูแลสุขภาพตัวเองให้ดี อย่างที่บอกไปว่าถ้ามัน มันพบเจอโรคภัยอะไรที่ ที่มันชัดเจนขึ้นน่ะ ถึงแม้ว่ามันจะต้องแบบใช้ระยะเวลาในการรักษายาวนาน หรือว่าต้องใช้เงินจำนวนนึงอ่ะ เออ ถ้า ถ้ามันยังรักษาได้ ยังรักษาทันน่ะ เราว่าก็ ก็คุ้มนะ ที่จะเสียไปอะไรอย่างเงี้ย อืม เพื่ออนาคตที่แบบสุขภาพเรามันดีขึ้น เราก็จะมีแรงในการไปหาเงินไปทำงานให้มันแบบชีวิตมันดีขึ้นนั่นเองนะคะ แต่ทางที่ดีอ่ะควรดูแลสุขภาพให้ดีตั้งแต่ตอนนี้เลยดีกว่าอะไรเงี้ยอย่าปล่อยให้มันแบบเป็นหนักแล้วก็แย่ลงจนแบบรักษาไม่ได้หรือต้องรักษายาวนานเนาะอืม เคล็ดลับนะคะเขาบอกว่าให้ทำบุญลงศพเพื่อสะเดาะเคราะห์นะคะเออก็ลองไปทำกันดูนะคะอันนี้เขาก็เป็นเคล็ดลับมาบอกให้เพื่อนๆแล้วนะคะ โอเคก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดูดวงรายเดือนประจำเดือนธันวาคมของเพื่อนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะถ้าเพื่อนๆชื่นชอบการอ่านไพ่ทำนายไพ่ของก๊อฟสามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะคะหรือถ้าเพื่อนๆท่านใดอยากจะช่วยสนับสนุนการทำช่องก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks นะคะหรือปุ่มขอบคุณหรือช่วยดูโฆษณาจนจบ อันนี้ก็จะเป็นการช่วย support การทำช่องได้เป็นอย่างดีค่ะโอเคไว้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ